สวัสดีครับพี่น้อง มาแต่เช้าแล้วครับ ไม่เห็นตัว มาเห็นตัวตรงนี้ครับ จอมดอกคามอยู่ 4 โมงละ เพิ่งเริ่มออกจากรังครับ ไป อยากไปรังครับนี่ ดอกคาม นั่งครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เห็นตัวบินไปรังสักตัวเลย จะเห็นรังไหมเนาะ กลางทางครับ ชอบกลางเดินเนี่ย ดอกคาม ดอกเล็บเหยี่ยวเริ่มวายแล้วครับ เดินค้นเลยครับ หาดูตัวเขาออกอ่ะ ไม่เห็นตัวบินไปรังสักตัวครับ ดอกคามนี่แหละ แล้วครับ จะเห็นรังหรือเปล่าเนี่ย เห็นแล้วพี่น้อง เห็นรังเลย โอ้โห มุดมาครับเนี่ย กระทางไม่เห็นตัวเขาออกอะไรเลยครับ เห็นว่าพุ่มนี่นาอยู่ครับ ข้างหน้านี่ ทั้งโคมทั้งมุด หนามครับ หนีไม่พ้นจริงๆครับ กันหนาม งามๆเลย โอ้ เห็นรังเลยครับ ตัวเขาออกไม่เห็น โคนนี่ยังนาอยู่ ต้นข้าวตาก ไม่อยู่ อยู่โคนนี่ครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่แหละ โอ้โห โอ้โห ย่ามก็ไปแล้วมาครับ ถุงก็ไปแล้วมา มันเกาะครับ หนามมันเกาะ เดี๋ยวจะเกาะถุงขาด เกาะย่ามขาด ดูรังกันเลยครับ โอ้โห อยู่อย่างนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวซูมครับ เหมือนผึ้งรังขาวนะครับ หัวหน้ามีอยู่ ดอกครามเล็บเหยี่ยว ดอกเล็บเหยี่ยวก็กำลังเริ่มวายแล้ว ส่วนมากจะเป็นดอกครามครับ เหมือนได้รังขาวครับรังนี้ โอเคเลย เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบครับเดี๋ยวเจอกัน น้ำตั้งแต่นี้แหละ แต่ข้างบนก็ช่างจะง่ายหน่อยนะครับเอาครับ เห็นแล้วตีเลย เดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ โอเค ครบจุดแล้วครับ ลุยกันเลยลุยน้ำ กันไกลเลยไปครับ ลุยน้ำลุยน้ำ ลุยน้ำเลย เอาออกมา ทำทางเข้าแล้วก็ทางออกกันแหละ ก็ เลี้ยงงัวด้วย ไปไงล่ะ ไปได้ไงล่ะ หรือว่าจะโค้งไปเลยขึ้นไปเลย รังขาวจริงๆ หวนโดนแล้ว เฮ้ย <coughs> โอ้ย น้ำก็มือ เฮ้ย ลังจักโลก็ยังดี โอ้ย หามดูโอ้ย หัวน้ำใช้ได้เลย อยู่กับน้ำก็ต้องขึ้นกับน้ำ หัวน้ำ สวย เปรี้ย อึบ อึบ อ่าน ขึ้นมาแล้ว อยู่ใกล้ๆกันเลย ไปเลยลัง อ้าว สวยเลยครับ น้ำออก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับ ตั้งกล้องครับอีกสักครู่ ลุยเลย เหยียบเครือ นี่ก็มี ต้นทุง ถุงใหม่ครับพี่น้องเมือกถุงใหม่ ก็เดินมาปู สองถุงไปเลย เดี๋ยวจะมองไม่เห็น แต่ดอก เกสร ชู วางไว้ก่อน ลัง ก่อนเลย ชู สวยอยู่ ลังกับเกสร บริการ น้ำ หยิบ เดี๋ยวยังค่อยแยกเด้อ อ่ะลงครับ สวยเลย ออกมาไงเห็นมิมครับยังไม่ถึงรถเลย ของเอาวางไว้ก่อน นี่ครับมิม เดินสองรอบครับตรงนี้ ไม่เห็นมิม นี่ไม่ต้องพูดถึงครับน้ำเปรี้ยเลยแหละ ลุยเลยครับเป็นป่าหนามมันแหละ ลุยเลย คือน้ำ บอดถูก มีน้ำอยู่ ต้องค่อยๆแต่งเด้โอ๊ย ว้าย บอดน้ำ บาดเกาะบาดเกาะ ยังไงล่ะ ไม่พลาดแล้วมีไหม เอาตัวช่วยหน่อยก่อน บางทีตัวช่วยก็ไม่ได้ช่วยหรอก บางทีนะ มันก็เป็นบางที โอ้หัวหน้ำไหม โอ้สะอ่อน เฮ้ย เราจะเห็นไหมดู เดี๋ยวออกมาก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วเราก็เข้ามาถึง โอ้น้ำงามโพด โอ้ จีไร โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขา นั่น หัวน้ำ หักโคตร นี่แต่คักคัก โอ้ โหแล้วดึงมาเด่นนะ อ่ะกินทั้งหน่อย หวานละมุน คุมออก ไปครับ สวยเลย อีกลังครับพี่น้อง นี่ครับต่ำๆเลย อยู่ก็ลงน้ำ พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้มานานครับ เคยบุกแต่ ป่าเล็บเยียว นี่ครับ เพื่อได้ลังครับ น้ำตรงนี้เหลืองใสครับ ดอกสับแรง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ โอเค จุดครบแล้ว ลุยกันเลย ตอนนี้ยังยานอยู่เลยอ่ะ <laughs> ยังหนาวอยู่เลย ไม่รู้ดอกมันออกหรือยังครับ ถ้าดอกมันออกละขมละ ไปครับ ไม่ได้มานานตรงนี้ ลุยเลย อุ้ยอุ้ย ลงน้ำ ยังไงล่ะ อุ้ย โอ้โห เอากินวะ โอ้ลงน้ำ เหมือนแก่เลย โอ้อย่างสวย โอ้ยไม่ได้มานานอ่ะ นี่แหละเหลืองใส ยังยานอยู่เลยครับ อยากมีสัก8 ลังที่เยอะ แย่เลย ได้ ชายนอกครับเที่ยวสอง เที่ยวสองหรือเที่ยวสามนู่นนี่ ปาดเลยครับ ไม่ได้มานานเลย อยู่จนหลงจนลืมเลย หลุดถุง มีฝุ่นเช็ดมีดก่อน มีฝุ่น ผง เกสร โอ้เกสรออกดำๆ กินซะ หน้าไม่ค่อย work เหมือนเรียบเยียวหรอก อาศัยว่ามาดูบ่อยๆ แต่ว่า มัวแต่ห่วงเรียบเยียวอะ บึก โอเค ไป จึก ตัวออกก่อน มุดเข้าไปดู ไม่ค่อยออกจากรังเลยพื้นที่เนี่ย เห็นตัวออกจากรังเลย ทีนี้ ก็เป็นรัง ถุงรังแรกแหละ โอเค อ่ะก็ได้ขายอยู่ ตัวอ่อนเนี่ย ไปครับออก โอเคครับพี่น้อง จบคลิปครับพอแล้ว ผึ้งสองมีอีกหนึ่งลัง ได้ลังสองลังเลยครับ ได้ลังแรก เอาขาวสวยๆเลยลังที่สอง อยู่นานโพดครับอยู่นานเกิน ไม่ได้มาดูสักที ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า ลังที่สองครับ เหลืองใส ได้หนึ่งแบน อันนี้ดอกลิบเยียวดอกคลาม สักกลมหนึ่งเหลือ นี่กลมหนึ่งอันนี้หนึ่งแบน กวดกลัวครับ พื้นที่ป่ามัน ผึ้งไม่ค่อยออกจากรังครับไปยืนดูเมื่อครู่นี่ ไม่ค่อยออกจากรังเลย เป็นก็อยู่ต่ำด้วยแหละอากาศมันเย็นๆช่วงเช้า หนาวๆผึ้งกำลังปรับสภาพครับ ปรับสภาพ อากาศเปลี่ยนครับ พอครับพี่น้อง หลังจากลุยน้ำหัวนี่ หมวกมีแต่น้ำก็ครับเป็นขุยมันแหละหมวกนี่ กลับบ้านครับ ทางผ่านกลับบ้านพอดีเลยมันแวะมาดูคอนเก่าเลยครับ ไม่งั้นก็บริเวณเก่า ที่ไหนได้อยู่นานเลยประมาณ2 เดือนเนี่ยเดือนกว่า2 เดือนประมาณนั้นรังที่สองนะ มาเช็คน้ำดูด้วยครับน้ำยังไม่เวิร์กครับต้องดอกมันออกเต็มที่นู่นแหละแต่ว่าถ้าดอกมันได้ออกแล้วขม สนั่นเลยครับ พอครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ